อีกวันหนึ่งพูดถึงเราจะพูดถึงไม่ได้เลยนะพฤษภาคมวันวิสาขะค่ะคุณ
ครับ โอ้
ซึ่งอยู่ประมาณปลายปลายเดือนพฤษภาคม
ยี่สิบสองพฤษภาคมกลางสัปดาห์พอดี
ยี่สิบสอง ตรงกับวันพุธค่ะ
ครับ
วันนั้นนะคะก็จะเป็นวันที่เป็นวันหยุดราชการแล้วก็วันที่จัดงานทั่วโลกเลยด้วยนะคะและประเทศไทยเองเนี่ยก็เตรียมพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิสาขบูชาโลกด้วยครั้งที่
ครับ
สิบเก้า ก็จะมีชาวพุทธจาก เจ็ดสิบสาม ประเทศเข้าร่วมนะคะงานจะจัดเป็นช่วงเวลาตั้งแต่สิบวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง นะคะแต่วันวิสาขบูชาวันจริงๆนะคะที่เป็นวันหยุดราชการเนี่ยวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมในฐานะประธานสมาคมสภาสากลวันวิสาขบูชาโลกและสมาคมมหาวิทยาลัยพุทธศาสนานานาชาติ เปิดเผยว่าจากการที่ประเทศไทยได้รับมอบให้เป็นเจ้าภาพจัดงานวันวิสาขบูชานานาชาติโลกวันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ สิบเก้า เนี่ยรัฐบาลได้ร่วมกับมหาเถรสมาคมค่ะเตรียมพร้อมจัดประชุมเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะกำหนดจัดประชุมวันวิสาขบูชาโลกครั้งที่ สิบเก้า ที่ประเทศไทยวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมก็คือ สอง วัน วันอาทิตย์และวันจันทร์นะคะที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและที่ศูนย์ประชุมสหประชาชาติกรุงเทพมหานครนั้นจะมีผู้นำประเทศประมุขสงฆ์คณะสงฆ์นักปราชญ์ชาวพุทธกว่า หนึ่งพันสามร้อย รูปนะคะจาก เจ็ดสิบสาม ประเทศเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยนะคะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจะเสด็จไปทรงเปิดการประชุมในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมจากนั้นจะมีพิธีอ่านสารจากและสุนทรพจน์นะคะจากสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็มหานายกะนะคะแล้วก็ปาฐะปาฐกถาพิเศษเรื่องพุทธวิถีสู่การสร้างวางไว้วางใจและความสามัคคีด้วยนะคะส่วนวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมกำหนดจัดงานที่ ยู เอ็น ค่ะที่ถนนราชดำเนินศูนย์ประชุมสหประชาชาตินั่นเองนะคะก็จะมีการอ่านสุนทรพจน์ สารจากบุคคลสำคัญของโลกสารจากนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยผู้นำการเมืองผู้นำชาวพุทธและก็ประกาศปฏิญญากรุงเทพมหานครพร้อมกับประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้นำชาวพุทธทั่วโลกไปยังพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมด้วยค่ะ
ครับ นี่คือการเตรียมความพร้อมนะฮะ การเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิสาขบูชาโลกครั้งที่ สิบเก้า นะฮะ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะฮะ
ค่ะ
มีผู้นำชาวพุทธจาก เจ็ดสิบสาม ประเทศ เข้าร่วมงานนะครับ เริ่มต้น สิบเก้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปจัด สอง วัน สิบเก้าถึงยี่สิบพฤษภาคมก่อนวันวิสาขบูชาจริงคือ
ค่ะ
ยี่สิบสอง พฤษภาคม
พฤษภาคม
นะครับ